สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาพบกับกระบะตัวยกสูงเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Triton Plus นะครับผม เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซล Common Rail นะครับ ตัวรถเป็นปี 2008 นะครับ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สภาพสีภายนอกเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับ คันนี้สีสวยมากๆเลย นะครับ สีเงามากๆ ครับ ตัวยกสูงโรงงานนะครับไททันพลัส ไฟท้ายนะครับ ซ้ายขวานะครับ ไม่มีแตกไม่มีชำรุด นะครับ นี่ก็ตกแต่งมาด้วยนะครับ roll bar นะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ ก็ดูบึกบึนดูทะมัดทะแมงนะครับ พร้อมกับบันไดข้าง สีสวยรอบคันครับ นี่ไฟหน้านะครับ สปอตไลท์ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นปูกระบะนะครับผม รถไม่ได้ช้ำนะครับ รถไม่ได้ใช้งานหนัก ครับ เป็นรถส่วนบุคคล ตะเข็บสองฝั่งก็สภาพเดิมๆนะครับ ตะเข็บเดิมเลย รถไม่เคยชนหนักนะครับ ยางบิสโตนนะครับ ดอกลึกดอกสวยนะครับ ส่วนคัสซีนะครับ คัสซีใต้ท้องไม่มีผุไม่มีแดงนะครับ ภายในก็สภาพสะอาดนะครับผม ในส่วนของเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะครับ สภาพก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ไม่มีขาดนะครับ อาจจะมีตำหนิหน่อยเดียวตรงนี้นะครับ ตรงเบาะคนขับ นะครับ ส่วนพวกแผงคอนโซลต่างๆนะครับ ก็ช่องแอร์พวกนี้ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งตรงเบาะแคปนะครับ ไม่มีขาดเช่นกัน ครับ พวกฝ้าเพดานนะครับ ก็สะอาดสะอ้านไม่มีคราบสกปรกนะครับ เปิดฝากระโปรงมาดูห้องเครื่องนะครับสำหรับคานหน้าสวยๆคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอะไรพวกนี้รอยอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับ หน้าหลังไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 cc นะครับเป็นเครื่อง common rail เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เครื่องยนต์ก็เสียงเงียบนะครับ เสียงปกติเลย ครับเดินเรียบเดินนิ่งนะครับ ครับไม่มีควันไม่มีไอนะครับ สำหรับราคานะครับรถคันนี้ผมก็ตั้งราคาเอาไว้ 219,000 บาทนะครับผม กับกระบะ Mitsubishi Triton Plus ตัวยกสูงโรงงานเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถที่ขับง่ายขับสบายนะครับเหมาะสมมากๆกับท่านสุภาพสตรีที่กำลังหารถกระบะเกียร์ออโต้อยู่นะครับสภาพโดยรวมนะครับรถเป็นรถพร้อมใช้งานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ตัวรถเป็นรถปี 2008 นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อ สอบถามโทรเข้ามาหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาพร้อมกับ ชุดแต่งออฟโรดนะครับ roll bar หลังแล้วก็บันไดข้างนะครับ สีดำนะครับเงาเงาสวยๆเลยครับรถขับดีมากๆนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก่อนจะจบคลิปไปก็ ฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ